ค่ะพี่คะตอนนี้นะคะอาร์มยืนอยู่ที่หน้าร้านเครื่องมือการเกษตรค่ะซึ่งเป็นร้านของชุมชนราชธานีอโศกนะคะเห็นบรรยากาศภายในร้านแล้วนะคะมีทั้งพ่อบ้านและแม่บ้านนะคะมาเลือกซื้อของอุปกรณ์กันมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะไปทางนี้เลยค่ะเข้าทางนี้นะคะ ค่ะอันนี้คุณอานั่งอยู่หน้าร้านนะคะเดี๋ยวถามบรรยากาศหน่อยบรรยากาศภายในร้านการเกษตรเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้คึกคักดีครับวันนี้ครับ ก็ประชาชน
คุณอานั่งนับหรือเปล่าคะ มีคน
โอ้โหนั่งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
โอเคค่ะงั้นหนูขออนุญาตเข้าไปข้างในหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่ามีอุปกรณ์มากมายเลยนะคะ ค่ะที่เห็นอยู่นี่นะคะเป็นเคียวนะคะเคียวยาวค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อาผู้หญิงคนนี้กันนะคะ วันนี้คุณอามาซื้ออะไรคะ คุณอาจะแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะคุณอามาเลือกซื้ออุปกรณ์การเกษตรอะไรบ้างคะ
เคียวค่ะเคียว เคียวอย่างเดียวเลย
ทำไมถึงมาเลือกซื้อเคียวคะวันนี้เอาไปทำอะไรที่บ้านหรือเปล่าคะ
เอาไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็เอาไปเกี่ยวข้าวไว้รอไว้เกี่ยวข้าวเพราะว่ามันมีปีละครั้งใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันสำคัญคือเราเกี่ยวข้าวเกี่ยวด้วยมือค่ะไม่ได้ใช้รถเกี่ยวเราก็ต้องเอาเคียวไปเกี่ยวข้าวค่ะ
เราเห็นอุปกรณ์วันนี้ที่ร้านนี้ถูกใจหรือเปล่าคะ
ถูกใจมากเลยค่ะเพราะว่าซื้อไปหลายอย่างแล้วมีทั้งมีดหวดและมีเยอะแยะด้วยค่ะมีดก็มีเยอะจอบก็มีแล้วราคามันก็น่าสนด้วยค่ะ
ค่ะเราเห็นอุปกรณ์วันนี้นี่อยากจะซื้ออะไรกลับบ้านไปบ้าง
อยากได้ทุกอย่างแต่กิเลสมันมีแล้วที่บ้านก็เลยเอาแต่เคียวอย่างเดียวค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวมุมอื่นของร้านบ้างนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเห็นคุณอาบอกว่านะคะร้านอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยนะคะเราได้กำไรอารยะถึง100,000 บาทเลยนะคะ นี่เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมีดพร้านะคะขนาดกลางค่ะ
แม่
สอบถามคุณอาคนนี้กันดีกว่าค่ะเขามาซื้ออุปกรณ์อะไรแต่ทำค่ะ <laughs> อาคะวันนี้คุณอามาเลือกซื้ออุปกรณ์อะไรไปกลับบ้านบ้างคะ
เกี่ยวครับกับจอบเสียม
ทำไมถึงเลือกซื้ออันนี้ไปที่บ้านทำอะไรอยู่คะช่วงนี้
อ๋อจะเอาไปขุดดิน
แล้วเคยมาร่วมงานตลาดอาริยะมาก่อนหรือเปล่า
เคยครับ
แล้ววันนี้มาซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างคะ
เยอะแยะครับพวกถังน้ำพวก คาด เจ้า
วันนี้บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างอากาศร้อน
ก็ดีอะคึกคักดี ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศภายในร้านนะคะเราก็จะมีบอกราคาลูกค้านะคะอยู่เป็นจุดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมีดนะคะราคาทุน120บาทนะคะราคาขาย5บาทนี้นะคะก็จะติดป้ายไว้ให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของพี่น้องที่มาร่วมบุญงานตลาดอาริยะนะคะค่อนข้างจะเยอะมากมายเลยค่ะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนมากเลยนะคะช่วงนี้นะคะเห็นคุณอาที่เขาขายอุปกรณ์นะคะบอกว่าเคียวกับเลื่อยนะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ขายดีที่สุดค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะอยู่ในหน้าเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะอุปกรณ์การเกษตรของชุมชนราชธานีอโศกนะคะก็ค่อนข้างที่จะจำหน่ายได้ดีค่ะเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวนะคะเห็นผู้คนเยอะแยะอย่างนี้นะคะยังไม่หมดนะคะทางด้านร้านของแห้งนะคะก็ยังมีผู้ร่วมบุญนะคะมาเข้าแถวจับจ่ายซื้อของกันอีกมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทางร้านนู้นกันบ้างค่ะ ค่ะพี่นะตอนนี้นะคะหนูก็เดินมาถึงหน้าร้านของแห้งแล้วค่ะซึ่งเป็นของผลิตภัณฑ์จากชุมชนสันติอโศกนะคะตอนนี้บรรยากาศด้านขวามือของหนูนะคะจะมีพ่อแม่พี่น้องนะคะมาต่อแถวการรอคิวนะคะที่เพื่อที่จะเข้าไปซื้อผลิตภัณฑ์ด้านในนะคะเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตเข้าไปดูแล้วค่ะว่าข้างในเนี่ยมีสินค้าอะไรมาจำหน่ายบ้างค่ะ อาคะขออนุญาตนะคะอาคะที่ร้านของชุมชนที่นี่นะคะมีสินค้าอะไรมาจำหน่ายบ้างอะคะ
จะมีน้ำมันพืชน้ำตาลวุ้นเส้นแล้วก็โปรตีนเกษตร ครับ
แล้วตั้งแต่เช้ามานี้เนี่ยได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องมากขนาดไหนอะคะ
มันเป็นสินค้าแบบลูกค้าต้องการมากเลยคนแน่นตลอดตอนนี้ก็ยังเข้าแถวรอเลย
อ๋อค่ะแล้วมีมาตรการในการขายยังไงบ้างอะคะถ้าคนมาซื้อเยอะขนาดเนี้ย
<laughs> อ่าคนละสี่ คนละน้ำตาลก็4 กิโลน้ำมันก็คนละ4 ขวดแล้วก็อย่างละสี่อะ ครับ
งั้นหนูขออนุญาตเข้าไปดูภายในร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้เอาเลย
เข้าทางนี้ได้ไหม
เข้าทางนี้เลยเดี๋ยวขอทางตรงนี้
ไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ
บ่ได้จกบ่ได้เงิน
ค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นแถวของแม่พี่น้องนะคะ ที่มาซื้อของกันนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าก็จะมีการจำกัดคนที่เข้ามาในร้านนะคะ ให้เข้ามาเป็นเซตเป็นกลุ่ม แล้วก็จ่ายตังค์กันจ่ายเงินกันไปเป็นกลุ่มนะคะ เพื่อง่ายต่อสะดวกต่อการคิดเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆสัมมาสีขากันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นเขามาทำงานอยู่ในนี้นะคะ โทษนะคะ
เป็นช่องเป็นช่องเนาะ
นี่นะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะอามก็มาอยู่กับน้องแนนนะคะ ตอนนี้กำลังให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะ น้องแนนคะบรรยากาศวันนี้ในร้านเป็นไงบ้าง
แน่นมากคนมาเยอะมากเลยค่ะ
อามาที่แม่
โอเคค่ะ แล้วน้องแนนทำงานอยู่แผนกไหนคะเนี่ย
ก็
เอาสองอันเด้อมันจังได้สองข้าง
ทำน้ำตาลค่ะมันน้ำตาลให้กับลูกค้าค่ะ
ลูกค้ามาซื้อน้ำตาลเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ น้ำมันอยู่ทางด้านนู้นค่ะ ค่ะโอ้ตอนนี้นะคะ ลูกค้าก็มาถามหาสินค้ากันมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวมาถามคุณอาดีกว่าค่ะคุณอาคะคุณอาเดินทางมาจากที่ไหนอะคะ
มาจากที่ บุงไหมจ้ะ
บุงไหมนะคะ วันนี้เนี่ยมาที่ร้านของห้างนี้อยากมาซื้ออะไรบ้างอะคะ
มาซื้อน้ำตาลกับวุ้นเส้น
ค่ะมาคนเดียวเหรอคะ
มาหลายคนประมาณ10 กว่าคน
เคยมางานตลาดอาริยะหรือเปล่า
มาทุกปีเลยค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะ โห ไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครดีค่ะท่านผู้ชมคนเยอะมากเลย เดี๋ยวสัมภาษณ์ป้าเลยค่ะ ป้ามาจากที่ไหนคะ
จากอำเภอเดชจ้ะ
ฮะอะไรนะคะ
เดชอุดมจ้ะ
เดี๋ยวดมไกลหรือเปล่า
จ้ะไกลจ้ะ200 กิโลคงร้อยนะ
แล้วทำไมถึงเดิน
จะมาซื้อน้ำตาลน้ำมันน่ะนะ
มาซื้อเป็นประจำเลยหรือเปล่า
มาทุกปีถ้าจัดจ้ะ ทุกปีมางานปีใหม่เนาะปีนี้
แล้วนอกจากน้ำตาลน้ำมันนี้วันนี้คุณป้าตั้งใจมาดูสินค้าอะไรหรือเปล่า
ตั้งใจสินค้าเครื่องครัวทุกอย่างนะจ๊ะ
แล้วตอนนี้ได้อะไรไปบ้างแล้วอะ
ตอนนี้น้ำตาลเดี๋ยวจะเอาน้ำมันแล้วก็เอาวุ้นเส้นจ้ะ
แล้วซื้อไปทีนี้อยู่ได้นานหรือเปล่า
โอ้ยอยู่ได้ทั้งปีเลยจ้ะซื้ออย่างละ4น้ำมันก็4 ขวดน้ำตาลก็4 โล แล้วก็น้ำอันอะไรอีกละวุ้นเส้นเนี่ย
คุณป้าขนไปคนเดียวเหรอคะ
ให้หลานมาขนช่วย <laughs> เอาไว้ข้างนอก
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราไม่รบกวนลูกค้าแล้วนะคะ ให้ท่านจับจ่ายซื้อของอย่างสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยว เราเชิญท่านผู้ชมนะคะ ดูบรรยากาศภายในร้านได้เลยค่ะ ค่ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นสินค้านะคะที่อยู่ในซุ้มของแห้งนะคะนี่นะคะก็เป็นโปรตีนเกษตรค่ะนี่ถือว่าทางชุมชนนะคะก็รณรงค์ให้กับพ่อบ้านแม่บ้านนะคะที่มาซื้อสินค้าเนี่ยได้รับประทานอาหารมังสวิรัติกันด้วยนะคะ โหบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะตอนนี้ ค่ะส่วนใหญ่นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะก็จะซื้อของไปเยอะนะคะเพราะว่าหลังจากที่สอบถามแล้วเนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยซื้อไปทีนะคะสามารถอยู่ได้นานนะคะเอาไปเก็บไว้นะคะให้กับญาติๆนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะ นี่ก็ยังเหลือสินค้าอีกมากมายนะคะที่พร้อมจะจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะสินค้าในซุ้มของแห้งนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญภายในครัวทั้งนั้นเลยค่ะเลยได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องมากพอสมควรนะคะซึ่งก็ได้รับการบริการนะคะจากพนักงานแด่ชีวิตชุมชนสันติอโศกนั่นเองค่ะและในตอนนี้นะคะที่ซุ้มของแห้งค่ะก็ยังมีสินค้านะคะออกมาบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องอยู่เรื่อยๆค่ะ